สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราเริ่มต้นสัปดาห์ด้วย episode ที่ยังคงติดค้างคุณผู้ฟังอยู่ นั่นก็คือเรื่องราวคดีของชายกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม โดยมีค้อนเป็นอาวุธ เล่ามาถึงตรงนี้นะคะ คนร้ายก็ทำร้ายเหยื่อรวมๆแล้วกว่า 21 ราย ทางตำรวจไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมเพิ่มมากขึ้น แต่ตำรวจก็มีเบาะแสเดียวจากวาดิม โดยวาดิมนั้นให้การว่าคนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากันจำนวน 2 คน อายุราวๆสัก 20-30 ปี และอีกเบาะแสหนึ่งก็คือในเหยื่อทุกๆรายที่พบว่าเสียชีวิต จะพบว่ามีของมีค่าของสำคัญหายไป ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แหวน สร้อยคอ นั่นจึงทำให้ตำรวจคาดว่ากลุ่มคนร้ายอาจจะนำของเหล่านี้ไปขายต่อหรือจำนำหรือเปล่า จากนั้นค่ะตำรวจจึงได้เริ่มแกะรอยจาก GPS ของของเหยื่อ แล้วก็พบว่ามือถือเครื่องหนึ่งไปอยู่ณโรงจำนำแห่งหนึ่ง ทางตำรวจจึงมุ่งหน้าไปณโรงจำนำดังกล่าว ทางโรงจำนำได้เปิดเผยข้อมูล 3 รายชื่อด้วยกันให้กับตำรวจ ได้แก่วิกเตอร์ชาเลนโก อีกอร์สุพัญยักษ์ และอเล็กซานเดอร์ฮานซาในวันนั้นทางตำรวจได้ไปตรวจสอบผู้ต้องสงสัยทันที โดยพบว่าพื้นหลังครอบครัวของวิกเตอร์และอีกอร์นั้นเป็นครอบครัวที่ฐานะดี ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันที่โรงเรียน ส่วนอเล็กซานเดอร์เป็นคนที่ฐานะแย่ที่สุดใน 3 คนนี้ เขาเพิ่งเข้ามาอยู่กลุ่มนี้ได้ไม่นาน ทางครอบครัวของวิกเตอร์นั้นร่ำรวยค่ะ พ่อของวิกเตอร์เป็นนักกฎหมายให้กับสำนักอัยการส่วนแม่เป็นแม่บ้าน ครอบครัวของอีกอร์เป็นถึงนักบินประจำตัวของประธานาธิบดี โดยสองครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมาก พ่อและแม่ของทั้ง3คนไม่เชื่อว่าลูกๆของพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น แถมยังบอกว่าลูกๆของเขานั้นเป็นคนดี ทั้ง3เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีถูกเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี ไม่มีทางที่จะทำเรื่องแบบนี้แน่นอน แต่อย่างที่ว่าค่ะครอบครัวนั้นไม่สามารถรับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ จริงๆแล้วนะคะวิกเตอร์กับอีกอร์นั้นเป็นเด็กที่ถูกเพื่อนที่โรงเรียนกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งเรื่องที่โดนกลั่นแกล้งนั้นก็คือเรื่องความสูง พวกเขามีการกลัวความสูง แต่หนึ่งในเด็กหนุ่มได้เสนอขึ้นมาว่า ถ้าพวกเรากลัวอะไรก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น ดังนั้นทั้งสองคนจึงไปที่ตึกสูง ห้อยตัวลงมา จับขอบตึกเอาไว้ พวกเขาทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมา จนไม่รู้สึกกลัวความสูงอีกต่อไป ทั้งอีกอร์และวิกเตอร์นั้นคิดว่าตัวเองเก่งกาจ ไม่มีสิ่งใดที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว และรุ่นพี่ก็ไม่สามารถกลั่นแกล้งพวกเขาได้อีกต่อไป แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พวกเขากลับทำสิ่งที่โดนมากับคนอื่น ด้วยการที่พวกเขานั้นไปแกล้งรุ่นน้องของตนเองต่อๆไป มันทำให้พวกเขารู้สึกสนุกและชอบอารมณ์ตอนได้แกล้งคนอื่นชอบอารมณ์ที่อยู่เหนือคนอื่นๆ จากนั้นทั้งสองคนก็นำตรรกะความคิดนี้ไปเผยแพร่ให้กับอเล็กซานเดอร์ โดยถามอเล็กซานเดอร์ว่ากลัวอะไร อเล็กซานเดอร์ก็ตอบว่าเขากลัวเลือด ดังนั้นทั้งสองคนจึงคิดหาวิธีกำจัดความกลัวนี้ให้กับอเล็กซานเดอร์ ด้วยการไปจับสัตว์มาทารุณกรรม ทรมานเพื่อให้อเล็กซานเดอร์นั้นเผชิญหน้ากับความกลัวในตอนที่กระทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ เหล่าเด็กชายได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งมันหนักเข้าหนักเข้านะคะ ทั้ง3เริ่มมีการจี้ ปล้น ทำร้ายร่างกาย คดีที่หนักที่สุดนั้นก็คือ อีกอร์และวิกเตอร์นั้นนำปืนออกมาขู่ผู้โดยสาร เพื่อทำการปล้น จึงทำให้อเล็กซานเดอร์นั้นเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่แล้ว เขาจึงอยากถอนตัวออกจากกลุ่มแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ การถอนตัวของอเล็กซานเดอร์ก็ไม่ได้ทำให้ทั้งสองคนนั่นก็คือวิกเตอร์และอีกอร์นั้นหยุดยั้งการกระทำที่โหดร้าย มาว่าที่การสืบสวนนะคะ ทางตำรวจเริ่มจากการที่นำอเล็กซานเดอร์นั้นมาสอบถาม อเล็กซานเดอร์ถูกกดดันอย่างหนักจากทางตำรวจ จนเขารับสารภาพว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าคน เขาเพียงแค่นำของต่อจากวิกเตอร์และอีกอร์ไปขายเท่านั้นเขายอมรับเพียงในส่วนนี้ ต่อมาวิกเตอร์และอีกอร์นั้นก็รับสารภาพว่าพวกเขาคือคนฆ่าเหยื่อทั้งหมด 21 คน แรงจูงใจนั้นคือความสะใจความสนุกล้วนๆ โดยการเลือกเหยื่อนั้นพวกเขาจะวิเคราะห์กันว่ามีโอกาสชนะมากน้อยแค่ไหน เหยื่อที่พวกเขาเลือกส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ เด็กผู้หญิง วิกเตอร์และอีกอร์นั้นใช้จังหวะที่เหยื่อเดินหันหลังและเข้าไปทุบตีทำร้ายร่างกายเหยื่อเพื่อไม่ให้เหยื่อนั้นป้องกันตัวได้ บ่อยครั้งที่พวกเขานั้นยอมรับว่าหลังจากที่ลงมือกระทำการฆ่าเหยื่อแล้ว เขาจะเดินทางไปร่วมพิธีศพของเหยื่อทุกคนเพื่อไปชื่นชมผลงานของตนเอง ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเขาไปร่วมงานศพของอังเดรเด็กชายวัย 14 ปี เพื่อต้องการจะกลับไปฆ่าวาดิมอีกครั้ง แต่พวกเขาก็ทำมันไม่สำเร็จ สุดท้ายพวกเขายังเล่าอีกว่าคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนั้นคือเชอร์เก้ โดยวิกเตอร์จะเป็นคนถ่ายวิดีโอ ส่วนอีกอร์นั้นเป็นคนลงมือฆ่าเชอร์เก้ พวกเขาเล่าว่าทำด้วยความตื่นเต้น เขารอจังหวะที่เชอร์เก้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา และให้อีกอร์นั้นเหวี่ยงค้อนใส่เชอร์เก้จนรถล้มและสลบไป จากนั้นทั้งสองก็จะลากร่างของเชอร์เก้เข้าไปในป่า ถ่ายทำคลิปวิดีโอ เริ่มจากการทุบกระโหลกของเชอร์เก้ไปเรื่อยๆ และเมื่อเห็นว่าเชอร์เก้ยังไม่ตาย ร่างกายของเขายังคงขยับอยู่เล็กน้อย หนึ่งในเด็กหนุ่มก็จะควักมีดออกมาจ้วงแทงไปที่ร่างของเชอร์เก้อีกนับครั้งไม่ถ้วน รวมถึงเตะกระทืบที่ท้องเชอร์เก้จนแน่ใจว่าเหยื่อตายสนิท ซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะก็ถูกเผยแพร่จนเป็นไวรัลของเมืองยูเครนในปี 2007 ถึงแม้ว่าคนร้ายทั้งสองจะรับสารภาพนะคะ แต่ว่าตำรวจก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม โดยตำรวจนั้นได้เดินทางไปที่บ้านของทั้งสองคนอีกครั้ง พวกเขาพบหลักฐานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูป เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด คลิปวิดีโอที่ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกทำให้พวกเขานั้นดิ้นไม่หลุดถูกจับกุมในที่สุด ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ทั้ง 3 คนถูกตั้งข้อหา 40 ข้อหาด้วยกัน นั่นก็มีข้อหาฆาตกรรม 21 ข้อหา คดีพยายามฆ่า แต่ทว่าอเล็กซานเดอร์ถูกตั้งข้อหา 2 ข้อหาหลักๆเท่านั้น นั่นก็คือข้อหาลักทรัพย์และทำร้ายร่างกาย สุดท้ายแล้วนะคะ ตำรวจถามหนึ่งในเด็กกลุ่มนี้ว่ารู้สึกอย่างไรที่ฆ่าคน หนึ่งในคนก่อเหตุนะคะ ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย นั่นก็คือ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรล่ะเวลาที่คุณหั่นไส้กรอก ถือว่าเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายสะเทือนขวัญนะคะ คนกลุ่มหนึ่งลงมือฆ่าคนเพียงแค่ความสนุกความสะใจเท่านั้นเองค่ะ หากคุณผู้ฟังฟังแล้วนะคะ ชื่นชอบรายการแนวนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้ผลิตด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังแล้ว สวัสดีค่ะ